ชายแดนไทย กัมพูชา สี่สาเกต 2 แนรอ ความเงียบสงัด ปกคลุมป้อมคอนกรีต ทหารพรานไทยจ้องมองความมืดอย่างตื่นตัวเพื่อเฝ้าระวังภัย ทันใดนั้น แสงมรณะ พุ่งจากฝั่งตรงข้ามฉีกท้องฟ้ามืดมิด เสียงหวีดแหลมสูงดังก้องกังวาน จนอากาศรอบข้างสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงน่าสะพรึง จรวด 122 มม ถล่มลงมาดั่งฮาวฝน เปลี่ยนฐานที่มั่นให้กลายเป็นทะเลเพลิง เศษเหล็กแหลมคมปลิวว่อนไปทั่วสารทิศสร้างความเสียหายอย่างบ้าคลั่ง เสียงไซเรนเตือนภัยกรีดร้องโหยหวน ผู้บัญชาการตะโกนสั่งการทหารไทยผู้กล้าพุ่งเข้าประจำสถานีรบ โดยไม่เกรงกลัวอันตรายที่โอบล้อมเข้ามา กล้องจับภาพจรวด RM-70 ของศัตรูที่กำลังพ่นไฟ ท่อส่งจรวดสั่นสะเทือนรุนแรง ส่งระเบิดหลายตันมุ่งหน้าสู่แผ่นดินไทยเพื่อทำลายล้าง สถานีเรดาร์ถูกยิงถล่มจนระเบิดเป็นเสาควันยักษ์ เศษซากกระเด็นไกลหลายร้อยเมตร ท่ามกลางแสงไฟวูบวาบของสนามรบที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันตลบ พื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรง ฝุ่นควันบดบังวิสัยทัศน์ ทหารไทยกระชับปืนทา21 แน่น แววตาลุกโชนด้วยความโกรธแค้น จ้องมองศัตรูอย่างไม่ลดละ มุมมองจากมุมสูง ชายแดนยาวหลายสิบกิโลเมตร กลายเป็นแนวไฟนรก หลุมระเบิดพรุนเหมือนผิวโลกพระจันทร์พัน ปรากฏขึ้นหลังการระดมยิงอันโหดร้าย ณ ศูนย์บัญชาการข้าศึก คำสั่งโจมตีถูกส่งออกไป นิ้วมือกดปุ่มยิงโดยไม่ลังเล ผลักดันทั้งสองประเทศเข้าสู่สงครามล้างผลาญนองเลือด ธงชาติไทย แม้จะฉีกขาดและเปื้อนเขม่าควัน แต่ยังคงโบกสะบัดอย่างหยิ่งผยองท่ามกลางพายุลูกปืน พิสูจน์วิญญาณที่ไม่ยอมจำนนของคนไทย หมู่บ้านชายแดนโกลาหล ทหารช่วยชาวบ้านขึ้นรถบรรทุกยูนิม็อกอย่างเร่งด่วน ขณะที่เสียงปืนใหญ่ข้าศึกยังคงดังสนั่นกึกก้องอยู่ด้านหลัง ใต้แสงกระสุนปืนใหญ่เงารถถัง T-55 2 กัมพูชา เคลื่อนผ่านหลักเขตแดน บดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางทางด้วยตีนตะขาบเหล็กอันน่าเกรงขาม แต่พวกเขาคิดผิด ปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า 155 มม.ของไทยเข้าประจำที่ ลำกล้องชูขึ้นฟ้าอย่างท้าทาย พร้อมตอบโต้ด้วยการลงทัณฑ์อย่างสาสม ยิง สิ้นเสียงคำสั่ง ปืนใหญ่ซีซ่ากระตุกอย่างแรง ส่งกระสุนแห่งความโกรธแค้นของคนทั้งชาติ พุ่งตรงเข้าใส่กองทัพผู้รุกรานให้ย่อยยับ นี่คือคำประกาศสงคราม กองทัพบกไทยจะทำให้ศัตรูได้รู้ซึ้งว่านรกบนดินที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ด้วยแสนยานุภาพที่เกรียงไกรที่สุด ควันจากปืนใหญ่ยังไม่จางหาย เสียงตีนตะขาบเหล็กบดขยี้ดังสนั่นมาจากป่าทึบชายแดนพระวิหาร สัตว์ร้ายเหล็ก T-55 2 ของกัมพูชาโผล่ออกมาอย่างดุดันปืนใหญ่ 100 มม.เล็งตรงมาที่แผ่นดินไทย ทหารราบหลายร้อยนายพร้อมปืน AK เดินตามรถถังแววตาคมกริบเคลื่อนพลตามยุทธวิธีอย่างเป็นระบบ เป้าหมายชัดเจนคือตัดขาดทางหลวงหมายเลข 24 เพื่อโดดเดี่ยวจังหวัดอีสานของไทยอย่างสมบูรณ์เนาะกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุดนายทหารตะโกนใส่โทรศัพท์ขอกำลังเสริม เราตาบอดแล้ว เจ้าหน้าที่เรดาร์ตะโกนลั่น เมื่อหน้าจอแสดงผลทั้งหมดกลายเป็นสีขาวโพลนทันที นี่คือการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ระบบรบกวนสัญญาณ อาจได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจ โดรนของไทยที่เพิ่งบินขึ้นสูญเสียสัญญาณควบคุม พุ่งตกลงกระแทกพื้นระเบิดเป็นจุณอย่างน่าเสียดาย ความโกลาหลช่วงแรกจางหายไป แทนที่ด้วยความโกรธแค้นที่เดือดพล่านในสายเลือดของทหารไทยทุกนายคำสั่ง DEFCON 2 ถูกประกาศใช้ทั่วประเทศ กองทัพบกไทยเปลี่ยนสถานะเข้าสู่ภาวะสงครามอย่างเป็นทางการ ที่ฐานปืนใหญ่สุรินทร์ปืนใหญ่อัตตอนซีซ่า 155 มม ที่ทันสมัยที่สุด เริ่มหมุนลำกล้องค้นหาเป้าหมาย โดยไม่งอเรดาร์ ทหารปืนใหญ่ไทยใช้กล้องอินฟราเรด จับความร้อนระบุพิกัดกองไฟของข้าศึกอย่างแม่นยำ พิกัดยืนยัน ยิงหวังผล เสียงผู้บัญชาการดังก้องกังวานอย่างเฉียบขาด ทำลายความลังเลจนหมดสิ้น พื้นดินสั่นสะเทือนเมื่อกองร้อยซีซ่ายิงถล่มพร้อมกัน กระสุนอัจฉริยะพุ่งทะยานด้วยความแม่นยำสูงสุด ต่างจากการยิงปูพรมของกัมพูชา ปืนใหญ่ไทยเจาะจงจุดตาย รถบรรทุกกระสุนและรถบัญชาการถูกทำลายยับ รถบรรทุกจรวดข้าศึกถูกยิงระเบิดเป็นลูกไฟยักษ์ แสงเพลิงสว่างจ้าไปทั่วป่าดังกลางวัน ความประหลาดใจกลายเป็นความตื่นตระหนก ขบวนรถถังกัมพูชาเริ่มแตกพ่ายจากการตอบโต้ที่แม่นยำน่าทึ่ง แต่ข้าศึกมีจำนวนมากเกินไป พวกมันยังคงดาหน้าเข้ามาเหมือนคลื่นสึนามิ ไม่สนความสูญเสียที่หนักหน่วง ที่แนวป้องกันภาคพื้นดิน ทหารพรานชุดดำซ่อนตัวอย่างมิดชิดใต้ร่มไม้ รอคอยจังหวะสังหารเงียบ พวกเขาคือนักล่าผู้เชี่ยวชาญ พร้อมปืน RPG และจรวดประทับบ่า อดทนรอให้เหยื่อเดินเข้ากับดัก รถถัง T-55 คันนำแล่นเข้าสู่ทางแยกอย่างอวดดี โดยไม่รู้เลยว่ามัจจุราชกำลังรอคอยมันอยู่ ตูม กระสุน RPG พุ่งแทรกหน้าเจาะทะลุ กระบังและจุดชนวนคลังกระสุนภายในจนระเบิดสนั่น
Clear the area. We are spooling up.
ชัยชนะแรกตกเป็นของคนไทย ขวัญกำลังใจทหารพุ่งสูงเสียดฟ้าเสียงโห่ร้องกึกก้องไปทั่วป่าดงดิบ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เสียงเครื่องยนต์เจ็ตคำรามแตกไกลเตือนว่าศึกทางอากาศกำลังจะปะทุ ที่สนามบินโคราชเหยี่ยวเวหา F-16 เตรียมพร้อมเต็มสูบติดตั้งขีปนาวุธครบครัน รอคำสั่งทะยานฟ้า นักบินไทยยอดฝีมือก้าวขึ้นสู่ห้องนักบินด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยชีวิต เครื่องยนต์เจ็ตพ่นไฟสีฟ้า ตัดความเงียบของฐานทัพ F-16 พุ่งทะยานขึ้นฟ้าดั่งลูกธนูเทพเจ้า ขณะเดียวกัน บนภาคพื้นดิน การต่อสู้เพื่อรักษาดินแดนดำเนินไปอย่างดุเดือด ทหารไทยปักหลักสู้ตาย กองทัพไทยตระหนักว่าศัตรูไม่ใช่อ่อนแอเหมือนในอดีต พวกมันมีอาวุธครบมือและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี แต่คนไทยมีอาวุธลับของตัวเอง นั่นคือความสามัคคีและเลือดรักชาติที่ไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้ สงครามเพิ่งเริ่ม และคืนนี้จะเป็นค่ำคืนอันยาวนานนองเลือด ที่ประวัติศาสตร์สองชาติจะไม่มีวันลืม ในเงามืด สงครามเงียบอีกด้านกำลังปะทุเดือดไม่แพ้กัน สงครามไซเบอร์โจมตีระบบไฟฟ้าหวังให้ดับมืด แฮกเกอร์ที่คาดว่ามาจากต่าง ชาติพยายาม
We are live at the scene where the fire department is battling a massive blaze.
เจาะ ระบบไฟฟ้า กรุงเทพ หวังสร้างความโกลาหลให้แนวหลังของ ไทย
Unconfirmed reports suggest the entire block is compromised.
แต่กองบัญชาการไซเบอร์กองทัพไทยเตรียมพร้อมแล้วสร้าง firewall ที่แข็งแกร่งเพื่อสวนกลับการโจมตี บนโซเชียลมีเดียข่าวปลอมทะลักราวกับน้ำป่า คลิปตัดต่อบิดเบือนถูกปล่อยว่อนหวังทำลายขวัญประชาชน
This strategic visualization highlights the precarious situation in the Gulf,
อย่างไรก็ตาม คนไทย พิสูจน์ความสามัคคี #SaveThailand
where overlapping
ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์โลกในไม่กี่นาที วิเคราะห์ยุทธศาสตร์ชี้ เป้าหมายจริงของกัมพูชาไม่ใช่แค่ชายแดน แต่คือการอ้างสิทธิ์แหล่งน้ำมันในทะเล พวกเขาฉวยโอกาสทางการเมืองเพื่อลองของ แต่ประเมินความแข็งกร้าวของกองทัพไทยต่ำเกินไปอย่างมหันต์ที่สถานีรถไฟทหารกรุงเทพ ขบวนรถไฟบรรทุกรถถัง VT4 และออปลอทีเริ่มเคลื่อน ล้อดังกึกก้อง
We are facing an unprecedented challenge, and the path forward requires unity and resolve from all citizens.
มุ่งสู่ตะวันออก จักรกล สงครามราคาหลาย ล้านดอลลาร์เหล่านี้
We will overcome this together.
คือกำปั้นเหล็ก ที่จะบดขยี้ทุกความทะเยอทะยานของศัตรูในวันพรุ่งนี้ นายกรัฐมนตรีไทยแถลงการสั้นๆว่า เรารักสันติภาพ แต่เราไม่เคยหวาดกลัวสงครามแม้แต่น้อย กลับสู่สนามรบ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ F-16 เริ่มดังก้องเหนือฟ้าสรีสะเกต สัญญาณเตือนว่าฝันร้ายกำลังจะมาเยือน ทหารกัมพูชาเบื้องล่างเริ่มสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนจากฟากฟ้าความหวาดกลัวแทรกซึมเข้าสู่ทุกป้อมค่าย ระยะที่ 1 จบลงด้วยการต้านทานอันดุเดือดของไทย แต่บัดนี้ท้องฟ้ากำลังจะเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานด้วยเลือด ความมืดมิดยามค่ำคืนกำลังจะถูกฉีกกระชากด้วยมหาสงครามทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเมตตาไม่หลงเหลืออยู่อีกต่อไป เหลือเพียงคำสั่งเดียวที่ดังก้องในหัวใจ คือค้นหาและทำลายให้สิ้นซาก เครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า ARWS ของไทยล็อกเป้าป้องกันภัยทางอากาศข้าศึกได้ทั้งหมด แผนที่แห่งความตายเสร็จสมบูรณ์ นักบิน F-16 สูดลมหายใจลึก นิ้วมือวางทาบไกปืน งานเลี้ยงแห่งมัจจุราช เริ่มบรรเลงเพลงมรณะอย่างเป็นทางการ Fox 2 ขีปนาวุธลูกแรกพุ่งออกจากรางนำวิถี แหวกฝ่าความมืดนำพาการลงทัณฑ์จากฟากฟ้าสู่ศัตรู ขีปนาวุธจาก F-16 พุ่งลงมาดั่งอุกกาบาตเปลี่ยนระบบป้องกันภัยทางอากาศข้าศึกเป็นเศษเหล็กไหม้เกรียม
Sierra Golf 47 กำลังเข้าใกล้ขออนุญาต
ความมืดมิดปะทูด้วยแสงสว่างจ้า เสียงระเบิดต่อเนื่องสั่นสะเทือนไปทั่วชายแดนที่เต็มไปด้วยควันไฟ เป้าหมายถูกทำลาย นักบินไทยรายงานอย่างเยือกเย็นผ่านวิทยุ มือบังคับคันเร่งยังคงนิ่งสนิทดังหินผา แต่ศัตรูไม่ยอมอยู่เฉย จรวดประทับบ่า FN-16 เริ่มถูกยิงสวนขึ้นมาทุกทิศทางเพื่อตอบโต้ ท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างวาบด้วยเส้นควันขาวขดเคี้ยว ไล่ล่าความร้อนจากเครื่องยนต์ F-16 ที่กำลังโฉบลงมา เตือนภัยขีปนาวุธ แยกขบวนบิน เสียงไซเรนกรีดร้องในห้องนักบินกระตุ้นอะดรีนาลีนให้พุ่งพล่าน ถึงเวลาที่วิญญาณร้ายจะปรากฏตัว ฝูงบิน JAS 39 Gripen จากสุราษฎร์ธานี เคลื่อนพลเข้าสู่สมรภูมิเงียบกริบ ต่างจาก F-16 ที่ดุดัน Gripen คือนักฆ่าเงียบใช้ระบบ Data Link อันล้ำสมัยเพื่อล่าเหยื่อโดยไร้ร่องรอย พวกเขาไม่เปิดเรดาร์เพื่อเลี่ยงการตรวจจับ ข้อมูลเป้าหมายทุกอย่างถูกส่งตรงจาก AWACS เข้าสู่หมวกนักบิน ทันใดนั้น เรดาร์ภาคพื้นดินไทยจับสัญญาณประหลาด เครื่องบินขับไล่ไม่ระบุฝ่ายกำลังพุ่งตรงมาจากทิศเหนือ นั่นคือซู 30 MK2 การยกระดับสงครามที่อันตรายสุดขีด สงสัยว่าอาจมีนักบินต่างชาติเข้าร่วมรบด้วย มีแขกไม่ได้รับเชิญ เตรียมรบทางอากาศ ฝูงบิน Gripen แยกตัวทันที เปลี่ยนโหมดสู่การต่อสู้แบบอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธมีเทียร์พิสัยไกล ความภูมิใจของทัพฟ้าไทยถูกเปิดใช้งาน นี่คืออาวุธที่ศัตรูไม่เคยเผชิญหน้ามาก่อน จากระยะกว่า 100 กม เมื่อศัตรูยังไม่ทันเห็นเครื่องบินไทยมีทีเออร์ได้พุ่งออกจา กรังนำวิถี
Are those confirmed visuals?
แล้ว ตูมตูม
Stand by. Running analysis now.
เครื่องบินขับไล่ ปริศนาสองลำระเบิดกลางเวหาดังพลุแตกเศษซากร่วงกราวลงสู่
Secretary needs this immediately.
ป่าดงดิบเบื้องล่าง
Target acquired, Sector Gamma 12, confirming visual lock.
นี่คือความตื่นตระหนกใหญ่หลวง สำหรับฝ่ายรุก
Copy that. Data stream is live.
พวกเขาตระหนักว่าไทยถือครองเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าที่จินตนาการไว้ ข่าวการรบทางอากาศแพร่สะพัดถึงวอชิงตัน ที่เพนตากอน นายพลสหรัฐกำลังจับตาดู ทุกวินาทีอย่างใกล้ชิด
We must reiterate our unwavering position on this matter.
ดาวเทียมทหารสหรัฐถูก ปรับวงโคจรทันที
It is strictly an internal affair, and external interference will not be tolerated.
ส่งภาพ ความละเอียดสูงแบบเรียลไทม์ให้กองทัพไทยช่วยชี้เป้า เรายืนหยัดเคียงข้างไทย สัญญาณลับถูกส่งออกไป เมื่อกองเรือที่ 7 ของสหรัฐเริ่มเคลื่อนพลบนทะเลจีนใต้ แรงกดดันระหว่างประเทศถาโถมใส่ฝ่ายรุก จีนเริ่มเรียกร้องให้ยับยั้งชั่งใจ แต่ยังคงเฝ้าสังเกตการเงียบๆกลับสู่ภาคพื้นดิน สงครามเข้าสู่ระยะโหดร้ายยิ่งขึ้น ปืนใหญ่ข้าศึกเริ่มใช้กระสุนพวง ต้องห้ามถล่มไม่เลือกหน้า หมู่บ้านผู้บริสุทธิ์ถูกราบเป็นหน้ากลอง ภาพความสูญเสียทำให้เลือดในกายทหารไทยเดือดพล่านด้วยความแค้น ไม่มีการปราณีอีกต่อไป โจมตีเต็มรูปแบบ คำสั่งสวนกลับถูกส่งออกไปทุกคลื่นความถี่ สัญญาณแห่งการล้างแค้น กองพลทหารม้าที่ 2 พร้อมรถถังออปลอตทีเคลื่อนพลราวน้ำป่าไหลหลากบดขยี้ทุกอุปสรรคที่ขวางหน้าให้พินาศ เฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1F Cobra โผล่พ้นยอดไม้ยิงจรวดไฮดราถล่มใส่ทหารราบข้าศึกจนแตกกระเจิง ข้าศึกเริ่มแตกพ่าย พวกเขาไม่คาดคิดว่าไทยจะระดมยิงถล่มด้วยอำนาจการทำลายล้างมหาศาลได้เร็วขนาดนี้ แต่จุดพลิกผันที่สุดยังรออยู่ กองทัพเรือไทยเคลื่อนพลปิดล้อมอ่าวไทย ตัดเส้นทางลำเลียงทางทะเลจนหมดสิ้น เรือรบข้าศึกพยายามฝ่าวงล้อม แต่ถูกขีปนาวุธฮาพูนของไทยจมลงสู่ก้นทะเลลึกในพริบตา สถานการณ์พลิกผันอย่างสิ้นเชิงจากผู้ถูกโจมตี บัดนี้ไทยกุมความได้เปรียบและเป็นผู้กำหนดชะตากรรมในสนามรบ อย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บย่อมอันตรายที่สุด ศัตรูกำลังเตรียมงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาเพื่อแลกหมัด ในป่าสวนยางพาราอันกว้างใหญ่รถถัง VT4 ของไทย เคลื่อนที่เงียบกริบ ราวกับวิญญาณนักล่าที่อำพรางตัวในความมืด ระบบเล็งภาพความร้อนอันทันสมัย ช่วยให้พลขับไทยมองเห็นความร้อนจากร่างกายข้าศึก ได้ชัดเจนเหมือนกลางวันจากระยะ 3 กม พบเป้าหมายที่ 55 ทิศ 2 นาฬิกา พลปืนตะโกนลั่น ลำกล้องปืนใหญ่ 125 มม หมุนขวับไปหาศัตรูทันที แสงไฟแลบแปลปราบฉีกความมืด กระสุนเจาะเกราะ AFSDS พุ่งด้วยความเร็วเหนือเสียง เปลี่ยนรถถังข้าศึกเป็นคบเพลิงยักษ์ ช่องว่างทางเทคโนโลยีนั้นกว้างเกินไป รถถังกัมพูชาหมดทางสู้ต่อขีดความสามารถ ยิงก่อนทำลายก่อนของไทย ที่แนวหลัง
តើ យងគុកជា អ្នកតខ្ញុំ មិនដឹងទេទៅទីនោះ
ระบบจรวด DTI 1 กรัมที่ไทยพัฒนาเอง
ច្រឹតទៅ នាង កំពុងតែ អងេតកំ តែក្នុង
เริ่มเทเหาฝนกระสุนลงสู่หัวใจสำคัญของข้าศึกอย่างไม่ปราณี
The United States proudly reaffirms its unwavering commitment to the long-standing alliance with the Kingdom of Thailand.
DTI 1 กรัม ที่มีระยะยิง ไกลและความแม่นยำสูง ได้ราบคลังกระสุนสำรองที่ซ่อนลึกในดินแดนข้าศึกจนเป็นหน้ากลอง ไม่เพียงแค่การระดมยิง หน่วยรบพิเศษไทยได้ลักลอบแทรกซึมเข้าไปทำลายระบบสื่อสารของข้าศึกอย่างเงียบเชียบ เมื่อขาดการติดต่อหน่วยรบกัมพูชา เปรียบเสมือนงูไร้หัว ตกอยู่ในความโกลาหลและยิงใส่พวกเดียวกันเอง ทางการทูตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงเทพแถลงการแข็งกร้าว ยืนยันปกป้องพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกองทัพต่างชาติหนุนหลังกัมพูชาถูกสหรัฐเปิดเผยสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจถูกนำมาใช้ทันทีทำให้เศรษฐกิจที่เปราะบางของศัตรูจ่อปากเหวแห่งความล่มสลาย จีนตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเริ่มเคลื่อนทัพสู่ชายแดนใต้เพื่อรักษาความปลอดภัยเพิ่มแรงกดดัน ที่แนวหลังของไทย ประชาชนนับพันต่อแถวบริจาคโลหิต แม่บ้านช่วยกันห่อขนมส่งไปให้ทหารที่แนว หน้า
This is your fault, Commander.
จิตวิญญาณแห่งความรักชาติพุ่งสูงอย่างไม่เคยปรากฏ
We are losing everything because of your incompetence.
ความขัดแย้งทางการเมืองถูกพัก
My fault.
ไว้เพื่อรวมใจสู่ชายแดน
You gave the orders that cost us the southern front.
บนสมรภูมิ ทหารไทยผลักดันข้าศึกกลับไปฝั่งตรงข้าม และเริ่มจัดตั้งเขตกันชนเพื่อความปลอดภัย ทางข่าวเริ่มปรากฏให้เห็นประปรายจากบังเกอร์ของศัตรู เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการล่มสลายของขวัญกำลังใจ นายพลกัมพูชาสิ้นหวัง ตระหนักว่าตนเองตกลงไปในกับดักยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นมากับมือ แต่ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดศัตรูมักจะอันตรายที่สุดพร้อมกับการตัดสินใจที่ บ้าคลั่งไร้สติ
Chemical agent detected! Get your masks on now!
คำสั่งลับสุดยอดถูกส่งตรงจากพนมเปญเริ่มปฏิบัติการฝนพิษรหัสลับแห่งความตาย บรรยากาศในสนามรบพลันอึดอัดผิดปกติ ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองขุ่นน่าสะพรึงกลัวอย่างประหลาด เซ็นเซอร์ตรวจจับสารเคมีบนรถเกราะสไตรเกอร์ ของไทยเริ่มส่งเสียงเตือนภัยดังระงมไม่หยุดหย่อน แก๊สพิษ ใส่หน้ากากเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนแทบขาดใจของผู้บัญชาการจมหายไปในเสียงระเบิดตุบตับของกระสุนเคมี นี่คือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศที่ร้ายแรงที่สุด และเป็นเส้นตายสีแดงสุดท้ายที่ถูกก้าวข้าม ไทยไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ถึงเวลาต้องอัญเชิญ เทพเจ้าสายฟ้าอาวุธลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เมื่อเผชิญกับการกระทำอันโหดร้ายของศัตรู ไทยตัดสินใจปลดล็อกทุกข้อจำกัดในการรบเพื่อตอบโต้ทันที ปฏิบัติการ สายฟ้าคำรามถูกเปิดใช้งาน ระบบขีปนาวุธร่อน DTI 2. ลับสุดยอดพุ่งออกจากฐานยิงลึกในแผ่นดิน ขีปนาวุธบินเลียบพื้นดิน ลัดเลาะผ่านหุบเขาอย่างคล่องแคล่วด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียง เพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ เป้าหมายคือกองบัญชาการสูงสุด และฐานยิงอาวุธเคมีของข้าศึกที่ซ่อนตัวอยู่อย่างมิดชิดหลังแนวรบ ตูม เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวสั่นสะเทือนไปทั่ว เมืองหลวงข้าศึก เมฆรูปเห็ดพวยพุ่งบอกเหตุแห่งหายนะ ระบบป้องกันภัยทางอากาศกัมพูชาเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง ไม่สามารถหยุดยั้งห่าฝนขีปนาวุธที่ถล่มลงมาได้ นายพลฝ่ายรุกแตกตื่นหนีตาย ระบบบัญชาการพังทลายลง ราวกับโดมิโนที่ล้มครืนภายในพริบตาเดียว ในขณะเดียวกันบนภาคพื้นดินกองทัพภาคที่ 3 ของไทย พร้อมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษบุกโจมตีเต็มรูปแบบ พวกเขากวาดล้างฐานที่มั่นที่เหลืออยู่ของข้าศึกราวกับพายุเหล็ก ไม่มีสิ่งใดต้านทานฝีเท้าของพวกเขาได้ ทหารกัมพูชาทิ้งอาวุธ ชูมือยอมจำนนเป็นจำนวนมาก จิตวิญญาณการต่อสู้ถูกบดขยี้จนแหลกสลายอย่างสิ้นเชิง หน่วยซีลราชนาวีไทยบุกจู่โจมคิดหาสอนลับจับกุมผู้บัญชาการระดับสูงของปฏิบัติการรุกรานได้ทั้งหมด ภาพธงชาติไทยถูกปักลงบนหลักเขตแดนเก่าที่บัดนี้ถูกขยายลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึกเพื่อเป็นเขตกันชน ความสูญเสียของกัมพูชาเกินกว่าจะนับได้ กองกำลังยานเกราะ 80% ถูกล้างบาง กองทัพอากาศถูกทำลายสิ้นซาก มหาอำนาจทั่วโลกต่างตกตะลึงในแสนยานุภาพอันน่าเกรงขาม และขีดความสามารถการรบที่ทันสมัยของไทย ไทยพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นเพียงสยามเมืองยิ้ม แต่ยังเป็นเสือแห่งเอเชียที่ดุดันและทรงพลัง ข้อตกลงหยุดยิงถูกลงนามทันทีที่ชายแดน โดยมีเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์แก่ฝ่ายไทยอย่างสมบูรณ์แบบ กัมพูชาจำต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงคราม และยอมรับเขตห้ามบินถาวรในระยะ 50 กม. จากชายแดนโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ราคาของสันติภาพนั้นแพงลิบแต่ราคาของการกระตุกหนวดเสือกองทัพบกไทยนั้นแพงกว่าเป็นพันเท่าทวีคูณ ทหารผู้สละชีพได้รับการเชิดชูเยี่ยงวีรบุรุษอมตะ นามของพวกเขาถูกจารึกลงบนแผ่นศิลาแห่งประวัติศาสตร์ ชัยชนะนี้ไม่เพียงปกป้องอธิปไตย แต่ยังตอกย้ำสถานะพี่ใหญ่ของไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากนี้ไปศัตรูหน้าไหนก็ต้องคิดให้หนักก่อนจะบังอาจรุกรานผืนแผ่นดินไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว สงครามจบลง แต่บทเรียนเรื่องความเข้มแข็งและการตื่นตัวจะตราตรึงในใจประชาชนตราบนานเท่านาน ประเทศไทย ดินแดนแห่งสันติภาพ แต่ก็เป็นถิ่นกำเนิดของนักรบผู้กล้าที่พร้อมสละชีพเพื่อชาติเสมอมา ควันปืนจางหายไปเหนือท้องฟ้าพระวิหาร คืนความสงบสุขสู่ชายแดนอันศักดิ์สิทธิ์ให้กลับมาเยือนอีกครั้ง ผู้รุกรานต้องถอยทัพกลับไปอย่างอัปยศ ทิ้งบทเรียนราคาแพงที่แลกด้วยเลือดเนื้อไว้เบื้องหลังเป็นเครื่องเตือนใจ ข้อตกลงชายแดนฉบับใหม่ถูกร่างขึ้น แต่ครั้งนี้ปลายปากกาถูกขีดเขียนขึ้นจากอำนาจแห่งปากกระบอกปืนที่แท้จริง เราตระหนักว่าสันติภาพไม่ใช่ของขวัญแต่คือผลลัพธ์ของอำนาจ การป้องปรามทางทหารที่เด็ดขาดและทรงพลังที่สุด ชัยชนะนี้ไม่ใช่อยู่ที่อาวุธเท่านั้น แต่เป็นของเลือดเนื้อเชื้อไขไทยที่ไหลเวียนอย่างเข้มแข็งในกายเราทุกคน อำนาจใดที่คิดปองร้ายอธิปไตยไทย จงดูซากปรักหักพังของศัตรูในวันนี้ แล้วจง หวาดกลัวต่อ
This is your final warning.
จุดจบที่น่าสมเพช
The consequences will be severe if you proceed.
สันติภาพนั้นเปราะบางยิ่งนัก มือเราจึงต้องวางบนไกปืนเสมอ และสายตาต้องจ้องมองไปยังเส้นขอบฟ้าไม่กระพริบ กองทัพบกจะเติบโตไม่หยุดยั้ง พร้อมสำด้วยเทคโนโลยี ล้ำสมัยที่สุด เพื่อปกป้องนิทราของลูกหลานให้ปลอดภัย เศรษฐกิจจะฟื้นคืนจากเถ้าถ่าน แข็งแกร่งยิ่งกว่าเก่า พิสูจน์พลังชีวิตอันเหลือเชื่อของชนชาติเราให้โลกเห็น อนาคตคือยุคแห่งสงครามเทคโนโลยีชั้นสูง และเราพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในการแข่งขันนี้อย่างภาคภูมิ ไทยยืนยันสถานะศูนย์กลางเป็น
ตามเห็นกับ
พี่ใหญ่ที่ขาดไม่ได้ ผู้คอยถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ให้มั่นคงสืบไป ขอน้อมคารวะดวงวิญญาณทหารกล้าที่พลีชีพ เลือดของพวกเขาได้ย้อมสีธงชาติให้สดใสและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น ประวัติศาสตร์มักถูกเขียนโดยผู้ชนะ และวันนี้คนไทยได้จารึกหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ด้วยมือของเราเอง แม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสั่น คือสัจธรรมนิรันดรที่เราจารึกไว้ในกระดูกดำไม่มีวันลืมเลือน ประเทศไทยจงเจริญ กองทัพไทยจงเจริญ ความรุ่งเรืองสถาพรจะคงอยู่คู่แผ่นดินทองนี้ตลอดกาลนานทร
ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ขอบคุณที่ติดตามสถานการณ์จำลองนี้
วันนี้สวัสดีครับ
โปรดกดติดตามช่องเพื่อรับชมบทวิเคราะห์ทางทหารล่าสุดก่อนใครเพื่อน ขอลาไปก่อนด้วยจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ พบกันใหม่ในสมรภูมิทางปัญญาครั้งหน้า สวัสดีครับทุกท่าน